ท่าทีของเจอโรมพาวเวลที่ไปพูดที่แจ็คสันโฮนี่จะเหมือนอาจารย์บอกเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเลยนะ
ครับ
ใช่ครับครับก็เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาก็ยังส่งสัญญาณอยู่เลยหมายถึงทางเฟดนะครับก็ยังส่งสัญญาณว่ายังกังวลในเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะแต่ว่ากลายเป็นว่า ในการประชุมแจ็คสันโฮก็คือสัมมนาวิชาการของเขานะครับผมที่ที่ ที่ที่เมืองแจ็คสันโฮแคนซัสเนี่ยเขาก็ออกมาเปลี่ยนทิศนะครับผมก็ออกมาเป็นการส่งสัญญาณว่าพร้อมที่จะลดดอกเบี้ยได้มากขึ้นเพราะว่า ก็หันมากังวลในเรื่องของการจ้างงานมากกว่านะครับผมแล้วก็บอกว่าเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นการการขึ้นแบบครั้งเดียวนะว่าตัวเรื่องของราคาที่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็พอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยตลาดก็เลยกลับมาเปลี่ยนความคาดหวังเลยว่าอาจจะเห็นการลดดอกเบี้ยได้นะครับผมแล้วก็ลดลดได้
อืม หุ้นพุ่งทะยานเลยอืม
หุ้นก็พุ่งต่อเนื่องเลย all time high ต่อเนื่องนะครับผมนะแล้วก็ เรื่องของภาพจริงๆอีกประเด็นหนึ่งที่เขาพูดในในการประชุมคราวนั้นก็คือเรื่องของการที่ปรับเปลี่ยนท่าทีนะครับว่าไม่ใช่นอกจากท่าทีแล้วก็คือเป้าหมายในเรื่องของการทำนโยบายการเงินด้วย เดิมทีก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องคล้ายๆบ้านเราก็คือเป็น flexible average inflation targeting หรือว่าเป้าหมายเงินเฟ้อที่ยืดหยุ่นนะครับผมนะแล้วก็เป็นเป็นค่าเฉลี่ยอะไรต่างๆแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาหันมาพูดเน้นในเรื่องของการจ้างงานสูงสุดที่ไม่ได้กระทบเงินเฟ้อนะครับผมนะก็ก็คือพูดง่ายๆคือกลับเปลี่ยนนะตัวเฟดเนี่ยหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขามีสองเป้าหมายก็คือเงินเฟ้อกับ
อืม ฮะ
ว่างงานจากที่เคยดูในเรื่องของเงินเฟ้อถึงแม้จะเป็นเงินเฟ้อที่ที่ดูว่างงานด้วยแต่กลายเป็นดูว่างงานให้ให้เต็มที่ก่อนนะฮะ
คือใช้ใช้แรงงานเอ่อใช้ตัววัดจากแรงงานเป็นหลักก่อนใช่ไหมครับ
โดยที่ ใช่ใช่ใช่ตลาดแรงงานก็คือพูดง่ายๆก็คือเศรษฐกิจอะเพราะว่าเศรษฐกิจดีตลาดแรงงานก็จะดีไปด้วยใช่ไหมครับผมก็คือเขาก็จะเน้นเน้นในด้านนั้นมากกว่านะครับผมซึ่งก็แน่นอนนะครับก็อย่างที่ผมเคยมาเรียนตลอดว่าเอ่อเท่าที่เราไปแกะดูไส้ในเงินเฟ้อเนี่ยเราก็เห็นสัญญาณของการที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ในทุกหมวดนะครับผมเพราะว่าตัวเรื่องของภาษีของคุณทรัมป์เนี่ยก็ทำให้ตัวเรื่องต้นทุนต่างๆเนี่ยมันมีมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งด้านผู้ผลิตเนี่ยเขาก็คือผู้นำเข้านะฮะอย่างสมมุติบ้านเราส่งออกไปเนี่ยผู้นำเข้าที่นำเข้ามาก่อนที่จะขายต่ออย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเขาอย่างเช่นพวก
อืม อืมอืม ฮะ
Walmart Target อะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็
ก็ต้องไปขึ้นราคาเนาะอืม
ใช่ใช่ตอนแรกเนี่ยคือยังคุมไว้อยู่แต่ว่าตอนนี้ข่าวข่าวจากเขาเองก็พูดเองว่าเขาต้องเริ่มส่งผ่านแล้วเพราะว่าราคามันมันเริ่มเพิ่มขึ้นก็คือส่งผ่านผู้บริโภครวมไปถึงว่าอาจจะมีการ ส่งในเรื่องของคำสั่งซื้อกลับมาว่าเอ้ยทางฝั่งของผู้ส่งออกอย่างอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยอาจจะต้องรับต้นทุนมากขึ้นนะครับผมฉะนั้นโดย
จะ จะจะแบกรับไหมใช่ไหมฮะก็คือต้องลดราคาลงมาอืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เพื่อลดลดให้ให้ช่วยเขาเนี่ยนะครับผมก็คือแบกรับต้นทุนนั่นเองนะครับก็พูดง่ายๆก็คือว่าเงินเอ่อเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วแต่ว่ากลายเป็นว่าทางเฟดเนี่ยหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยหันไปเน้นในเรื่องของตัว เอ่อเรื่องเอ่อการแรงงานมากขึ้น
แรงงาน ตลาดแรงงานอืม
ใช่ผมก็เลยมองว่าภาพนี้เนี่ยมันเป็นการยอมโอนอ่อนผ่อนตามในเรื่องของแรงกดดันของทรัมป์นะครับผมเราก็จะสังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมาทรัมป์ก็พยายามบีบตลอดให้เฟดลดดอกเบี้ยซึ่งเฟดก็บอกว่าจะตัดสินใจด้วยในเรื่องของ
อืม
มุมมองในเชิงวิชาการนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นทั้งไปในเรื่องของไปหาคุณโพเวลนะที่ตึกเลยบอกว่าคุณโพเวลเนี่ย
ที่บอกจะเล่นงานเรื่องไอ้ renovate ตึกเฟดใช่ไหมอืม
สร้างตึกมาราคาแพงเกิน ใช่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 เออแล้วอยู่ๆก็เอาตึกขึ้นมาเพิ่มอีก หนึ่งตึกอ่ะแล้วบอกว่าเนี่ยคุณแพงขึ้นกว่า สามพัน กว่าล้านนะฮะก็
อืม
เอ่อโพเวลก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยคุณเอาตึกเก่ามาบวกด้วยนี่อะไรต่างๆนะอันนี้ประเด็นหนึ่งแล้วก็ประเด็นล่าสุดที่เราเห็นข่าวกันก็คือพยายามบีบตัวเรื่องของ
คณะกรรมการเฟด
เอ่อ เรียกว่าใช่คณะกรรมการเฟด สาขาไอ้เป็นเป็นคณะกรรมการเฟด เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยท่านหนึ่งชื่อชื่อลิซ่าคุกนะฮะซึ่ง
อืม
ท่านก็ ได้รับการเสนอสมัยคุณไบเดนนะครับผมก็ไปบีบบอกว่าท่านเนี่ยคล้ายๆว่าเคยไปสมัครเรื่องของสินเชื่อบ้านเนี่ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยสองรัฐแล้วก็บอกว่าจะบอกว่าเป็นเป็นบ้านหลังแรกทั้งคู่เพราะว่ามันได้ภาษีต่ำอะไรเงี้ยแต่มัน
อืม
คนละรัฐกันอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าอันนี้ผิดฉะนั้นฉันจะไล่คุณออกซึ่งก็ยังเป็น
อืม
เป็น ทางฝั่งของคุณลิซ่าคุกก็ยื่นต่อศาลบอกว่าการการเรียกว่าสั่งให้ออกครั้งนี้ไม่ผิดเพราะว่า
ไม่มีอำนาจ
ยังไม่มีการตรวจสอบใช่เพราะว่ายังไม่ได้มีการตรวจสอบอะไรอยู่ๆก็แค่แค่เป็นคำกล่าวหาแล้วก็แล้วก็จะไล่ออกเลยฉะนั้นประเด็นมันก็คลาคสังแต่ไงก็ตามเนี่ยมันก็โชว์ภาพว่าทางฝั่งของคุณทรัมป์เนี่ยก็พยายามบีบทางเฟดมากขึ้นนะฮะผมก็เคยคล้ายๆว่าก็ก็มีการพูดกันนะครับผมว่าอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้นะครับผมสักสักสองสามเดือนขึ้นผ่านมาก็มีการพูดกันว่าเออจริงๆเนี่ยเฟดเนี่ยอาจจะจำเป็นถึงแม้ว่าภาษีมันจะทำให้เงินเฟ้อขึ้นแต่ว่าเฟดอาจจะจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยเพื่อ รักษาความเป็นอิสระเพราะว่ามองภาพว่าถ้าเผื่อลดดอกเบี้ยเนี่ยกลายเป็นว่าแรงกดดันต่อทางเฟดเนี่ยจะลดลงนะครับผมซึ่งก็กลายภาพว่าในทางฝั่งของคุณโพเวลก็เปลี่ยนทิศแล้วนะครับผมทั้งทั้งที่ตามหลักการเนี่ยมันไม่ควรนะครับผมถ้าเราดูในภาพเมื่อ
อืม อืม คือในทางทฤษฎี
สองสามปีก่อน
อาจารย์กำลังบอกว่าที่เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วคือแนวโน้มเงินเฟ้อมันจะขึ้นแต่การลดดอกเบี้ยมันเท่ากับสวนถูกไหมฮะอืม
ใช่ใช่มันก็จะยิ่งผลักให้คนรู้สึกว่าเงินเฟ้อมันเริ่มเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับผมนะก็เป็นเป็นความเสี่ยงที่มากขึ้นแต่ว่าเอ่อที่ผมกังวลเนี่ยมันมันเกินไปกว่านั้นอีกอีก
อืม
step หนึ่งนะครับเพราะว่าไอ้ไอ้เรื่องของไอ้ตามความคาดหวังเงินเฟ้อหรือว่ามุมมองในในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยสิ่งที่มันจะไปกำหนดเนี่ยมันจะไปโดนในเรื่องของ ผลตอบแทนพันธบัตร เพราะว่าผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวเนี่ยนะครับผมอย่างเช่นสิบปีเป็นต้นไปเนี่ยสามสิบปีห้าสิบปีอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือ
อืม
มีสองส่วนเป็นตัวปัจจัยในการกำหนดในเรื่องของดอกเบี้ยพันธบัตรระยะยาวตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของ การออกพันธบัตรพูดง่ายๆคือถ้าเผื่อรัฐบาลกู้หนี้ยืมสินมากขาดดุลการคลังมากกู้หนี้ยืมสินมากเนี่ยก็จะมีการในเรื่องของต้องต้องออกพันธบัตรเยอะออกพันธบัตรเยอะเนี่ยดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้นเพราะว่า
อืม
ดอกเบี้ยของพันธบัตรหรือว่าอัตราผลตอบแทนมันคือ ราคาของพันธบัตรใช่ไหมฮะถ้าเผื่อเราอยากให้ คนกู้เราอยากให้คนมามา มาให้ให้เรากู้เราก็ต้องให้ดอกเบี้ยเขาสูงๆอันนี้ก็เหมือนกัน อันอันนี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็คือความคาดหวังเงินเฟ้อแล้วก็ทิศทางเศรษฐกิจในอนาคตคือพูดง่ายๆถ้าเผื่อตัวเรื่องของ
ครับ
คนหรือว่านักลงทุนหรือว่าประชาชนเนี่ยมองภาพว่าเฮ้ยในระยะต่อไปเงินเฟ้อมันจะสูงขึ้นแล้วหยุดไม่อยู่
อืม
นะครับเมื่อนั้นเนี่ยตัวเรื่องของดอกเบี้ยในระยะยาวมันจะสูงขึ้นมาก
อืม
คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องคล้ายๆเรียนอย่างเงี้ยครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยในฝั่งของ อเมริกาเนี่ยเขาเกิดสิ่งที่เรียกว่าอันนี้อาจจะเป็นทฤษฎีนิดนึงแต่ว่าเราอาจจะคุ้นๆเพราะว่าพูดกันมากเมื่อ สองสาม ปีก่อนก็คือสิ่งที่เรียกว่า inverted yield curve คือตัวดอกเบี้ยตัวสั้นเนี่ยมันสูงกว่าตัวยาว
อ่า
ตอนที่ดอกเบี้ยตัวสั้นมันสูงกว่าตัวยาวมันแปลว่าดอกเบี้ย ในช่วงนั้นเนี่ยมัน ดอกเบี้ยระยะสั้นคือดอกเบี้ยเฟดเนี่ยมันสูงเกินไปหรือดอกเบี้ยธนาคารกลางเนี่ยมันสูงเกินไปมากกว่าเศรษฐกิจเนี่ยส่วนใหญ่เขามองว่าจะเป็น เรียกว่าสัญญาณของ วิกฤตเศรษฐกิจ
อืม
คราวนี้เนี่ยแต่ว่าไอ้สัญญาณเนี่ยพอมันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดวิกฤตทันทีแต่มันมักจะเป็นสิ่งที่บอกบ่งชี้ล่วงหน้าว่าเศรษฐกิจจะแย่ในภายในภายใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า
อืม
คราวนี้เนี่ยถ้าไปดูสถิติจริงๆมันจะพบว่า ไอตอนที่เกิดเอ่อ inverted yield curve เนี่ยมันยังจะไม่เกิดวิกฤตแต่มันจะเกิดวิกฤตหรือว่าจะเศรษฐกิจจะถดถอยก็ต่อเมื่อ ดอกเบี้ยมันกลับมาเป็นปกติ แล้วมันกลายเป็นว่าดอกเบี้ยตัวยาวเนี่ยมันสูงกว่าตัวสั้นเกินกว่า
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ขึ้นไป นะครับซึ่งซึ่งมันก็จะตามปกติมันจะเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจมันแย่แล้วทำให้เฟดต้องลดดอกธนาคารกลางต่างๆต้องลดดอกเบี้ยนะครับผมคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ที่ยังไม่เกิดขึ้นนะตอนนี้แต่เป็นสิ่งที่ที่ผมคาดการณ์ว่ามันจะเป็นไปได้ในปลายปีนี้รวมถึงต้นปีหน้าเป็นต้นไปคือดอกเบี้ยยาวเนี่ยจะวิ่งขึ้นแรง ในขณะที่ดอกเบี้ยสั้นใช่ไหมฮะดอกเบี้ยสั้นเนี่ยมันถูกกดจากเฟดเพราะว่าเพราะเฟดเนี่ยโดนถ้าในมุมผมก็คือโดนแทรกแซงจากจากทรัมป์
อืม อ่า
ฉะนั้นดอกเบี้ยธนาคารเนี่ยจะลดดอกเบี้ยให้ในขณะที่คนตลาดเริ่มไม่เชื่อแล้วคิดว่าดอกเบี้ยคิดว่าเงินเฟ้อระยะยาวจะจะพุ่งขึ้น
แต่พุ่งขึ้นอ่า
พอสัญญาณ ใช่พอสัญญาณอย่างนี้มันมากขึ้นมากขึ้นจน
เอ้า เสียงหายไป
ครับ เอ๊ะสายหลุดเหรอ
สายหลุดแล้วฮะ
เอ่อ
อ่าอ่าเดี๋ยว
อาจารย์ปิยศักดิ์ครับ
เดี๋ยวต่อกลับเดี๋ยวต่อกลับ
อ่ะให้ให้ให้น้องเจตเอ่อต่อสายกลับไปใหม่
อืม
นะครับอืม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 เหมือนกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยนะ
อืม
ครับผม
ก็ก็ก็คือเอ่อส่วนหนึ่งมันก็จะทำให้ภาระของรัฐบาลในการจ่ายหนี้อะมันจะเพิ่มขึ้นเพราะ
นะ ใช่ครับ
ดอกเบี้ยระยะยาวมันขยับตัวสูงขึ้นแล้วก็แบกรับภาระไง
อืม อ่ะกลับมาแล้วนะครับอ่ะต่อครับดรปิยศักดิ์ครับ
ครับครับ
ครับ
ครับครับสั้นๆนิดนึงเอ่อมันเมื่อกี้สัญญาณอาจจะไม่อาจจะหลุดไปคือเรียนเรียนสรุปอย่างนี้ครับว่าถ้าพอมันเกิดสถานการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นเนี่ยเอ่อ
ครับ
point คือว่าเอ่ออันนี้คือเราพูดถึงปีปีหนึ่งข้างหน้านะครับผมว่าถ้าเผื่อมันเกิดสถานการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันมีสองทางที่ทางฝั่งของ เอ่อไอตัวเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐจะทำ จะอย่างแรกก็คือจะขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่าเงินเฟ้อมันจะเริ่มมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเผื่อจะลดความคาดหวังเงินเฟ้อนะเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยถ้าขึ้นดอกเบี้ยปีหน้าเศรษฐกิจจะแย่
อืม อืม
แต่ถ้าแต่ถ้าอีกทางหนึ่งคือไม่ขึ้นดอกเบี้ยคือถึงเงินเฟ้อจะขึ้นวิ่งขึ้น
อืม
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าโดน คุณพงโดนโดนคุณทรัมป์บีบอีก ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะทำสิ่งที่เรียกว่า
อืม
คิว อี คิว อี ก็คือการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไป เอ่อพออัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปคราวนี้เนี่ยสิ่งที่จะพูดกันในปีหน้ามากขึ้นคือเฮ้ยอเมริกาเนี่ยคือทำนโยบายการเงินแบบเอาแต่ใจคือพอเศรษฐกิจจะแย่ก็ทำทำ คิว อี อัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปเพราะว่าเวลาอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้พูดง่ายๆคือเฟดเนี่ยกลับไปซื้อพันธบัตรอีกครั้งหนึ่งมันก็จะทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยลดลงได้
อืม
ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันคือในทางปฏิบัติมันคือการอัดฉีดเงินเข้าไปสู่ระบบซึ่งถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยคนก็จะเริ่มพูดกันมากขึ้นว่า ดอลลาร์เนี่ยเป็นแบงก์กงเต็กหรือเปล่าเพราะว่าสามารถอัดฉีดเงินได้ง่ายๆตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยโอ้โหความเสี่ยงมหาศาลเพราะว่าเอ่อมันก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือของดอลลาร์เนี่ยลดลงมากแล้วก็เกิดวิกฤตได้เลยนะฮะซึ่ง
อืม อืม อืม
paper ที่ผมหนังสือที่ผมอ่านอยู่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยของคุณเรดาริโอนะฮะ
อ่า
ชื่อ How Country Go Broke เนี่ย เขามองว่าสถานการณ์แบบนี้คือจะเป็นสถานการณ์ที่จะทำให้เกิดในเรื่องของวิกฤตได้ นะครับผมฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือผมเรียนไม่ใช่ว่าที่จะจะบอกว่าเฮ้ยปีหน้าโลกจะแตก ดอลลาร์จะกลายเป็นแบงก์กงเต็กไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันมีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะว่าคุณทรัมป์เนี่ยทำนโยบายการเงินที่ มามาบีบบังคับให้ให้เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยทำนโยบายการเงินที่ที่เรียกว่าไม่ไม่รับผิดชอบ นะครับผมซึ่งซึ่งอันนี้เป็นความเสี่ยงมากระบบการเงินโลกเนี่ยมันมันตั้งอยู่ด้วยความเชื่อมั่นนะครับผมความเชื่อมั่นว่าธนาคารกลางจะทำหน้าที่อย่างถูกต้องเถนตรงแล้วก็
อืม
ดูในเรื่องของวิชาการจริงๆถ้าความเสี่ยงเงินเฟ้อขึ้นก็จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยถ้าความเสี่ยงเงินเฟ้อลดลงเป็นติดลบอย่างบ้านเราอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ควรที่จะต้องลงดอกเบี้ยเพื่อที่จะทำให้ภาพเรื่องของสภาพคล่องมันผ่อนคลายอะไรต่างๆมันมันควรจะเป็นภาพประมาณอย่างนั้นแต่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงมากนะครับผมโดยเฉพาะยิ่งถ้าเผื่อไปอัดฉีดสภาพคล่องมากอย่างกรณีของอเมริกาในในในระยะต่อไปถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับผมครับครับ
ครับอืมอืมอืมอันนี้ก็จะส่งผลกลับมาที่ประเทศไทยด้วยเหมือนกันนะอาจารย์นะอืม
ใช่ก็คือคืออ่าถ้าเผื่อเรายังไม่ต้องไปคิดถึง step นั้นอ่าพูดแล้วฟังแล้วดูโหยากจังเลยทำไมมันมันคืออะไรยังไงแต่ว่าถ้ามองใกล้ๆนี่คือเฟดเขาเปลี่ยนทิศ ถ้ามองว่าเฟดเขาเปลี่ยนทิศจากที่เขาเคยมองว่าจะลดดอกเบี้ยไม่ได้กลายเป็นจะลดดอกเบี้ยได้มากขึ้นเนี่ยซึ่งเราก็มองว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะลงครั้งถึงสองครั้งในปีนี้แล้วก็อีกปีหน้านี่อาจจะครั้งถึงสองครั้งโดยเฉพาะตอนครึ่งครึ่งปีแรกด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่า
อืม อืม
เงินเฟ้อมันจะไม่วิ่งขึ้นมากซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ดอลลาร์ก็ยังจะมีสิทธิ์ที่จะอ่อนอยู่ อันนี้จะจะยากมากเพราะว่าคือเดิมทีตามหลักการทุกอย่างเนี่ยดอลลาร์มันควรแข็งค่าขึ้นเพราะว่า
อืม
เฟดเนี่ยจะจำเป็นต้องคงดอกเบี้ยไว้ในขณะที่ที่อื่นรวมถึงบ้านเราเนี่ยควรที่จะต้องลดดอกเบี้ย
ควรที่จะลงอ่า
อืม
ใช่ใช่ใช่แต่คราวนี้กลายเป็นว่าถ้าเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ย ท่ามกลางบ้านเราก็ลดดอกเบี้ยด้วยบ้างนะครับผมแต่ว่าเราอาจจะลดดอกเบี้ยได้อย่างอย่างปีนี้ก็อาจจะครั้งหนึ่งปีหน้าก็อาจจะครั้งหนึ่งสมมตินะฮะครั้งสองครั้งอะไรประมาณแบบนี้นะครับผมในขณะที่ถ้าเฟดส่งสัญญาณได้ที่จะลงเท่ากันหรือมากกว่าเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงว่าดอลลาร์ยังจะอ่อนค่าต่อเนื่องแล้วก็ทำให้บาทเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็
อืม อืมอืม
ก็อันนี้เป็นเป็นความผันผวนที่ที่ยากคาดคาดเดาคาดการยากมากก็แต่ว่าเราก็ปรับมุมมองนะครับผมในแง่ของค่าเงินบาทเดิมทีเนี่ยเรามองว่าบาทเนี่ยจะวิ่งลงไปสามสิบสี่ประมาณสามสิบสี่ในช่วงปลายปีจากปัจจุบันที่ก่อนหน้านี้ที่ประมาณ สามสิบสองจุดห้า อะไรแถวๆนี้นะครับผมนะที่มันค่อยๆอ่อนค่าลงในช่วงในช่วงก่อนการก่อนในการสัมมนาวิชาการเนี่ยกลายเป็นว่า
อ่าฮะ
กลับมาแข็งอีกเลยตอนนี้ก็สามสิบสองต้นๆแล้วนะครับผมนะก็ก็เหยียบๆจะสามสิบเอ็ดแล้วฉะนั้น
อืม
เสี่ยงนะครับผมก็กระทบต่อในเรื่องของเรื่องของการส่งออกเรื่องของการ เรื่องท่องเที่ยวรายได้จากการท่องเที่ยวในประเทศอะไรต่างๆก็จะกระทบในระยะต่อไปครับผมครับครับ
ครับ อืมก็เป็นโจทย์ยากของผู้ว่าใหม่เนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับผมซึ่งจริงๆเอาจริงๆก็คือทางแก้ในทางนี้เราก็ต้อง ถ้าถ้าเผื่อมองในภาพนี้เราก็อาจจะจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยมากขึ้นถ้าเผื่อมองในเชิงวิชาการอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าเฟดเขาส่งสัญญาณว่าเขาจะก็คือเขาเขาจะเล่นเกมค่าเงินแหละมันจะคือสงครามค่าเงินโดยพฤตินัยแหละเพราะเขาต้องการให้เงินอ่อนทรัมป์นี่ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าว่าเขาต้องการค่าเงินอ่อนฉะนั้นเอ่อ
อืม
เรียกว่าเคราะห์กรรมมันก็จะมาตกกับประเทศอย่างพวกเราที่กลายเป็นแข็งค่าขึ้นถ้าเผื่อเราไม่อยากให้มันแข็งเกินไปหรืออะไรต่างๆเนี่ยรวมไปถึงเรื่องเศรษฐกิจในประเทศ
แข่งค่าขึ้นก็เหนื่อยนะอาจารย์เพราะว่าไอ้ราคาสินค้าเราความจริงเราก็จะต้องลดราคาให้เขาเพื่อไอ้เรื่องภาษีอะเนาะแต่นี้พอแข่งค่าก็ได้เงินน้อยลงไปอีก
ใช่ใช่ สองเท่าสองเออสองสองแรงอะใช่ไหมครับเป็นสองเด้งอะใช่ใช่ก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นความเสี่ยงฉะนั้นถ้าเผื่อให้มันอ่อนลงบ้างท่ามกลางเงินเฟ้อที่ยังติดลบนะครับมันก็มันก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผม
อืม อืม